สวัสดีครับผม พออีกคลิปหนึ่งครับ ครับผมคลิปนี้ สิลองเอาเจ้า ศรเพชรครับผม เป็นนกฝึกขึ้นใหม่ครับ เรียกขันอยู่จั่งซี้มา คักแล้วครับผม ขึ้นจัดครับ นกตัวนี้อายุกงได้7 เดือนครับ 7 เดือนกว่าๆ ครับ เดี๋ยวผมสิลองเอาเขาออกเพนียดจักครั้งหนึ่งครับผม ครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ ขึ้นขนาดนี้ อันนี้ลงปีกแล้วครับตัวนี้ ลงปีก ขยับปีกครับ เรียก ครับ เป็นนกสองกุกห้อย นี่ครับ เสียงน้อยหองๆ ครับผม เป็นเชลยของเจ้ากำไลครับ สิให้เบิ่งต้นนี้ผมต่อเขาได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้นมะขามต้นนี้ครับ นี่ผมต่อเขาได้อยู่ต้นนี้ เป็นเชลยของเจ้ากำไลครับ ตอนนี้ได้ 7 เดือนครับ เดี๋ยวผมสิลองเอาเขาออกเพนียดเบิ่งครับ ครั้งแรกสิเป็นจั่งใดครับ ติดตามรับชมนำกันครับผม นี่ครับนกอยู่บ้าน อันนี้ได้เดือนกว่าๆ ครับ ขันคู่แล้วครับผมตัวนี้ สมกับเป็นนักเลงอยู่ป่าครับนกตัวนี้ ตีเขาว่าซั่นครับตัวนี้ เชลยเจ้าเฮงๆ ครับตัวนี้ เจ้าขุนทอง ตัวพุ้นก็ขึ้นแล้วครับ ขันเรียกลงปีกแล้วครับ แต่ว่าอายุยังบ่ได้ครับ ตัวพุ้นก็เป็นเจ้าอ่างครับ ติดตามรับชมครับผม เจ้าใส่เพนียดครั้งแรกครับ กับการไล่นกใหม่ของผมครับ นกดินบ่เคยเข้าเพนียดครับผม สิเป็นจั่งใดครับ ติดตามครับผม ครับพี่น้อง นกตัวนี้สิเป็นนกดินครับ นกตัวนี้ เป็นนกออกเปรี้ยวๆ หน่อยครับตัวนี้ ศรเพชรผมครับ บ่รู้ว่าเข้าเพนียดสิเป็นจั่งใดครับ กงแตกบ่ สิขันบ่ครับพี่น้อง ครับผม เขาเบิ่งก่อนครับ เขาแนมครับ เห็นเพนียดครับ นกสอง คารมดีครับ นกตัวนี้ ยอมรับเลยครับ ขี้ก้อนใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งอุจจาระเอาครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นกขี้ก้อนใหญ่ครับ นกขี้ก้อนใหญ่ ขี้ส่ำขี้ไก่ปูนะครับ นกตัวนี้ครับพี่น้อง นายเขาครับ นก7 เดือนครับ เดี๋ยวสิลองเอาเข้าเพนียดเบิ่งครับ เขา ที่เอาเข้านี่บ่ได้ว่าสิ เอาออกต่อครับ ผมก็สิรออายุ ให้มันครบขวบพู้นล่ะครับผม ประมาณเดือนสิงหาครับ สิงหากันยาครับ ครับ ประมาณ พวกเราว่าสิ ฝึกเขาอีกเทื่อนึงเป็นทางการก็สิพู้นล่ะครับ เกี่ยวข้าวรอบ เกี่ยวข้าวหน้าปีพู้นล่ะครับผม แต่อันนี้ที่เอาออกเทสเบิ่งซื่อๆครับ พอให้เขาได้หายเสี้ยนครับผม ครับผม เปรียวครับนกตัวนี้ เอาครับผม เดี๋ยวมาไล่นกนำกันเลยครับผม ครับผม เบิ่งเทคนิคไล่นกใหม่ผมครับ บ่เคยเข้าเพนียดครับนกตัวนี้ ไปลูก ไป สอนเพชร ครับพี่น้อง ให้เขาอยู่ในเพนียดก่อนครับ แป๊บหนึ่ง ให้เขาซ้อมมันก่อนครับว่ามันคือหยัง ครับ นี่ก็สิหงายกรงขึ้นหน่อยนึงครับ เมื่อกี้ ตกใจครับ ว่าสิหงายในรถครับ มันลื่นครับ นี่ครับนกใหม่ครับ แนะนำให้เป็นเพนียดข้างนะครับ ประตูข้างนะครับ สำหรับ นกใหม่เนาะครับเนาะ มันสิเข้าง่ายกว่าเพนียด ที่เปิดประตูอยู่ดาก อยู่ก้นเพนียดนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง เข้าแล้วเขาก็สิ นั่งซอมครับ อย่าเพิ่งเอาเขาออกป่าครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ให้เขาอยู่ในเพนียดก่อนประมาณสัก 5 นาทีอย่างเงี้ยครับ 10 นาทีเห็นบ่ครับ เขาสิสงสัยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ ว่ามันคืออีหยังครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ไล่นกเห็นบ่ครับ เขาสิแงนไปแงนมาครับพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่เคยเข้าเพนียดเนาะครับ ครับผม อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับผม เทคนิคไผเทคนิคมันครับผม แล้วแต่สูตรครับ สูตรไผสูตรมันครับผม เพื่อสูตรของผม มีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้ครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ สิพาออกไปไล่เบิ่งครับ นกบ่ถึงปีครับ นกตัวนี้ 7 เดือนครับ เพราะว่าผมลง YouTube ไปอยู่ครับ มีอยู่ใน YouTube ครับผม เข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วมันได้ประมาณ 7 เดือนครับผม น้อยๆ อีก 5 เดือนหมดแล้วครับ นี่ครบปีครับผม ซ้อมเบิ่งอาการนกก่อนครับ นกเปียวนะครับ นกตัวนี้เป็นนกเปียวครับ ขายาวครับ เปียวสองกุกหอย นี่ครับ การฝึกนกครับ กว่าสิฝึกให้เป็นนกต่อได้แต่ละโตนี่ มันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายนะครับ บางโตก็ต่อง่ายครับ บางโตก็ฝึกยากครับผม คือจั่งซี้ล่ะครับ นี่อยู่บ้านขันดีครับ เอาออกป่าแล้วก็บ่รู้ว่าสิขันบ่ขันนะครับ บางโตก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กจั่งซี้ครับ บ่ต่อเนื่องก็มีครับ บางโตครับ อย่างนกต่อเพิ่นถึงราคามันถึงสูงครับ นกต่อ มันก็สิประมาณนี้ครับ ฝึกยากครับ นกต่อ ฝึกให้เป็นนกเก่ง นกเก่ง นกหมานนี่มันฝึกยากครับ บอกเลยครับ ต้องฝึกด้วยตัวเองครับ สิฮู้ครับ ว่าฝึกนกแต่ละตัวมันฝึกยากส่ำใดครับ นี่นะครับ เอาออกไปนี่ก็บ่รู้ว่าสิขันบ่ขันนี่ครับ ผมก็คงต่อทิ้งไว้ครับ นกตัวนี้ เพราะว่าผมเป็นเพนียดถี่ครับ บ่ต้องย้าน กันแล้วแน่นอนครับ เพนียดหลังนี้ เอาครับพี่น้อง ติดต่อไว้นี่นะครับ ต้นกระเดาครับต้นนี้ครับต้นเก่าครับผมต้นฝึกนก ปกติสิต่อต้นมะขามครับพอดีเขาซื้อที่ไปแล้วครับผม ไปตามดูน้ำกันครับว่าสิขันวะครับผม เอาครับผมลุ้นนำกันครับว่าสิขันบ่ครับผม ขึ้นไปแล้วครับผม เอาละครับ ปัญหาเขาอยู่ที่เขาแล้วครับวันนี้เขาสิเฮ็ดจังไดเขาสิขันบ่ขันครับ ติดตามรับชมครับผม เอาครับพี่น้อง ต่อไปสักพักแล้วครับผม เจ้าศรเพชรผมถือว่าขันดีอยู่ครับพี่น้อง โอเคเลยครับผ่านเลยครับผม โยนหานกปลาดีครับ ยืนฟังโดนแล้วครับผม แต่ว่า ยังบ่มีนกเขามาเถียงครับ เลยยังบ่ได้ปล่อยคาร่มครับผม นกมันขัน นกป่าก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันขันอยู่บ่ไกลๆนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม ออกครั้งแรกครับ โยนหานกป่าดีครับ พี่น้อง บ่แม่นมีนกป่าบินเข้ารวมครับ ครับพี่น้อง เสียงน้อยครับ กลางลงครับ โอ้ เสียงถืกใจเลยครับ เสียงนี้ครับ น้อยๆครับ เอาละครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นนกอีกตัวหนึ่งของผมแหละครับ โอ้ ขันได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้การอยู่ ถือว่าโอเคเลยครับผม ขยันโยนหานกป่าดีครับ โยนดีครับผม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ได้การ ได้การครับผม เอาครับผม ถือว่าโอเคครับ ออกครั้งแรกขันขนาดนี้ ถือว่าสอบผ่านครับผม พู้นละครับ รอให้เขาครบขวบปีพู้นละครับ ขวบกว่าๆพู้นละครับ บัดนี้สิได้เอาเขาออกประจำการเลยครับผม ออกหาล่านกป่านะครับ อดีตเขาเป็นผู้ถูกล่าครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ใส่เขาเป็นนักล่าเลยครับผม บัดนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ชื่นชอบ ฝากผลงานไว้นำเด้อครับผม เจ้าศรเพชรครับผม จิตใจเขาดีอยู่ครับ ถือว่าโอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม